ผำอะเลี้ยงได้แต่ผลผลิตมันไม่คงที่เราก็ได้นักวิจัยมาช่วยเรา
ในนี้จะมีวัดอุณหภูมิอากาศ ความชื้น แสง แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์
การทำความสะอาดเราใช้โอโซนฆ่าเชื้อ
ผมบรรจงนิสภาวานิชนะครับเป็นประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยต้องบอกว่าอันนี้เป็นฟาร์มวิจัยร่วมกับทางสวทช.เป้าหมายก็คือผำที่สามารถรับประทานได้โดยสนิทใจไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีเชื้อแล้วก็ต้องได้คุณภาพเท่ากันทุกครั้ง ผำอะเลี้ยงได้แต่ผลผลิตที่ได้มันไม่คงที่โตไม่ดีบ้างสาหร่ายปนเปื้อนบ้างมีหนอนแดงลูกน้ำมีแบคทีเรียอีโคไลบ้างอะไรบ้างเราก็ได้นักวิจัยมาช่วยเราทำอย่างไรให้ผำที่เราออกมาเนี่ยมีคุณภาพโปรตีนได้สดและก็รักษาคุณภาพอยู่ได้นาน
การผลิตผำในระบบเกษตรธรรมชาติมันขึ้นกับดินฟ้าอากาศทำให้การเจริญเติบโตของผำเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน ดังนั้นเนี่ยการผลิตผำเพื่อส่งเสริมให้เป็นการค้า เราจำเป็นต้องพัฒนาระบบการผลิตให้ได้มาตรฐาน แล้วก็เป็นสินค้าที่มีลักษณะพรีเมียม มีมาตรฐานด้านความปลอดภัย ตรงนี้เองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบการผลิตผำโดยใช้ IoT แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับ
สวทช ที่นำอุปกรณ์และเครื่องมือมานะคะ เราก็จะมีตั้งแต่กระบวนการตรวจวัดติดตามสภาพอากาศ สภาพน้ำบ่อเลี้ยง เราต้องการโปรตีนต้องการสารสำคัญอะไรเท่าไหร่ เราก็จะมีเทคโนโลยีเรื่องของแสงค่ะ ในการควบคุมและกระตุ้นให้มันเกิดทั้งยิวทั้งคุณภาพ
อันนี้เป็นบอร์ด Handy Sense ครับ เป็นอุปกรณ์เซ็นเซอร์เพื่อส่งค่าที่เราวัดเป็นแบบเรียลไทม์ครับ เป็นอุปกรณ์ IoT ในนี้จะมีวัดอุณหภูมิอากาศ ความชื้น แสง แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนที่วัดในบ่อเนี้ยจะวัดอุณหภูมิน้ำ ค่า pH แล้วก็ค่าปุ๋ยครับ ค่า EC
หลังจาก post harvest มาแล้วเทคโนโลยีที่นำมาใช้ก็คือกระบวนการทำความสะอาด อันนี้สำคัญมากเลย นอกจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยจะต้องเพิ่มความสดให้มันด้วย ให้เก็บได้นานขึ้น
การทำความสะอาดเราใช้เทคโนโลยีของ Nano Bubble ซึ่งเราใช้โอโซนฆ่าเชื้อพวกปรสิตต่างๆเนี่ยเราอาจจะแช่ก็ได้ หรือให้น้ำผ่านก็ได้ และเราไปตรวจเชื้อเอาไปทำการ packaging หรือไปอบแห้ง ในส่วนของเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง freeze dry หรือเครื่องอบแห้งโดยใช้ความเย็นนะครับหลักการทำงานก็คือเราเอาสินค้าเป็นผำเราไปแช่แข็งก่อน แล้วก็นำมาเข้าเครื่องนี้เพื่อใช้หลักการเขาเรียกการระเหิดก็คือจากของแข็งให้เป็นไอกระบวนการนี้จะได้ผำที่มีลักษณะทางกายภาพเหมือนเดิม คือสีสด และก็เรื่องของสารอาหารยังคงเดิมนะเป็นเทคนิคที่จะคงเรื่องของคุณภาพสินค้า โดยเฉพาะผำได้เป็นอย่างดี
ผลผลิตที่ฟาร์มเนี้ย75 บ่อ เดือนหนึ่งอย่างต่ำ2 ตันได้ทุกเดือน เราปลูก 5 วันเราเก็บเกี่ยวแล้ว เกษตรกรทั่วไปอาจจะ 2-3 อาทิตย์ถึงจะเก็บเกี่ยว เราสามารถเก็บเกี่ยว 5 วัน ผลผลิต 6 เท่า ก็คือใส่กิโลได้ 6 โลเลย แล้วก็ต้นทุนในการผลิตเนี่ยไม่มาก แล้วก็โปรโตคอลหรือวิธีการเนี่ยนักวิจัยทำให้เราง่ายที่สุดในการที่จะทำ
นอกจากเรื่องเครื่องมือแล้วกระบวนการในการเพาะเลี้ยงกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยว เราก็พร้อมที่จะถ่ายทอดเพื่อที่จะให้ประชาชนของเราแนะนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ
สร้างคุณภาพของให้ดี แล้วก็คนสัมผัสแล้วติดใจ แล้วเราก็จะทำตลาดแบบนี้ได้ แล้วผมหวังนะครับว่าผำเนี่ยจะต้องเป็น Product of Thailand นะครับ